ช่องสาม
ดีแล้วใจเย็น
เดี๋ยวเย็นนี้กลับไปดูช่องสามลูก
ดีแล้วใจเย็น
อ่ะมีอะไรอีกโยนมันไม่หมดเลย ลองมา เอาเพลงเมื่อกี้ อาเซียนใหม่รอบออก อ่าเข้าที่